สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำวันที่ 21 เดือนพฤษภาคมครับคุณผู้ชมครับราคาทองคำโดยภาพรวมอยู่หน้า buy เราตรวจสอบเทรนด์ของดอลลาร์และยิว10 ปีแล้วพบว่าทั้ง2ตัวแม้ว่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาสร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำระยะสั้นในคืนที่ผ่านมาแต่เขาก็ยังไม่ได้ขึ้นแรงจนถึงขั้นกลับไปเป็นหน้า buy นะดังนั้นเมื่อเทรนด์หลักของตัวยิว10 ปีกับดอลลาร์ยังอยู่ในเทรนด์ขาลงอยู่วันนี้ก็เลยต้องขอแจ้งกับนักลงทุนว่าเรายังคงโฟกัสกับการเทรดหน้า buy ต่อไปนะครับทุกท่านเหมือนกับเมื่อวานนี้เลยเมื่อวานนี้ราคาทองคำเน้นหน้า buy นะมีการเทขายทำกำไรลงมาบ้างแต่ก็ไม่ได้ ดูแล้วน่าตกใจอะไรนะครับสำหรับการเทขายทำกำไรของราคาทองคำแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราควรจะเทรดหน้า buy กันอย่างไรดีโดยวันนี้ผมมีจุดหน้า buy มานำเสนอให้กับนักลงทุนนะครับใครที่ใจร้อน buy ที่ 2,424 แต่ถ้าถามว่าแล้วผมเนี่ยจะ buy ตรงนี้ไหมต้องบอกเลยว่าลังเลใจเหมือนกันเพราะว่าราคา 2,424 มันคือจุด buy ของคนใจร้อนแต่ไม่ได้เป็นจุด buy ที่สวยหรือว่ามีนัยสำคัญจุด buy ที่สวยที่ทองคำมีโอกาสที่จะเด้งได้คือตัวเลขแนวรับ 2,408 ลงไปจนถึง 2,388 ครับโดยมีระยะความห่างชั้นเนี่ยของ2ตัวเลขตรงนี้อยู่ที่ 2,150 จุดดังนั้นนักลงทุนทุกคนจะต้อง MM ให้ดีนะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าฉันเทรดตรงนี้ฉันพลาดเนี่ยแล้วมันหลุดลงไปเนี่ยมันมี H1 ปิดตัวต่ำกว่า 2388 โดน SL แน่ๆเราจะบาดเจ็บเท่าไหร่อันนี้คือคำถามที่ต้องได้รับคำตอบก่อนที่เราจะกดเข้าออเดอร์ในโซนน้ำเงินตรงนี้นะครับแล้วถ้าถามอีกว่าแล้วถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณเข้าออเดอร์ตรงนี้ไหมบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้คำตอบคือผมเข้าแน่ๆอยู่แล้วถ้าโซนน้ำเงินนี้ทองย่อลงมาได้ผมเข้า buy แน่ๆนะครับบริเวณตรงนี้เลย แล้ว buy นี่เราลุ้นขึ้นได้ถึงตรงไหนเหรอคุณครับมี2เป้า เป้าแรกตรงนี้ก่อนใกล้ๆ 2,436 และก็เป้ายอดเดิมเลย 2,450 ก่อนจะขึ้นทำ high ใหม่ถามว่ามันยังมีโอกาสอยู่ใช่ไหมคุณครับที่จะขึ้นทำ high ใหม่เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยผมดันไปกด buy ผิดว่าจะกด sell แต่ไปกด buy ไว้ยอดเลย 2,450 เลยเป็นชาวดอยเลยทีนี้ต้องบอกว่าแค่ทองคำเนี่ยมี H1 ปิดตัวยืน 2,436 ได้โอกาสที่จะกลับไปที่ 50 หรือทำ high ใหม่เลยก็จะมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยครับนักลงทุนครับไม่ใช่เรื่องยากเรื่องใหญ่อะไรเลยนะครับอ๋อแสดงว่าตอนนี้ราคามันอยู่แค่ 2430 เนี่ยผมก็ยังอันตรายอยู่ใช่ไหมก็ยังถือว่าอันตรายอยู่ครับนักลงทุนครับแต่ก็ไม่ได้น่ากังวลใจอะไรขนาดนั้นนะสำหรับหน้า buy ครับทุกท่านเพราะว่าโดยเงื่อนไขต่างๆพื้นฐานข่าวเนี่ยหน้า buy ยังคงค่อนข้างที่จะเข้มแข็งแค่ระมัดระวังเรื่องของการปรับฐานเททำกำไรแค่นั้นเองครับผมประมาณนี้เลยครับทีนี้ เมื่อนักลงทุนขา buy เข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์สักครั้งนะไม่ต้องเยอะครับเอาแค่ 4-5 คนก็พอแล้วมาดูกันที่ฝั่งของขา sell กันบ้างที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะตอนนี้เริ่มต้นจากคนที่ไม่มีปัญหาก่อนเลยคนไม่มีปัญหาคุณครับผมได้ไม้ sell สวยสุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย sell มาตรงนี้เลย 2,450 เราสามารถถือต่อได้ไหมคำตอบก็คือว่าถือได้ระยะสั้นแต่ถ้านักลงทุนกำลังจะบอกผมว่าผมได้ไม้ sell ที่สวยมากๆเลยแล้วผมจะถือครองในระยะยาวๆตอบตรงนี้ชัดๆเลยว่ายังไม่ได้การจะถือ sell ในระยะยาวๆผมบอกกับนักลงทุนเสมอว่ามันจะต้องประกอบด้วยกัน2เงื่อนไขใหญ่ๆเงื่อนไขที่1ก็คือเงื่อนไขพื้นฐานทางด้านของข่าวสารซึ่งตอนนี้พื้นฐานข่าวสารเราก็ตรวจสอบพร้อมกันทั้งหมดแล้วว่ามันยังไม่มีพื้นฐานข่าวของหน้า sell ทองคำนะ 2. โครงสร้างเทรนขา buy ของทองคำต้องโดนทำลายก่อนเราถึงจะสามารถถือไม้ sell ยาวๆได้ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ราคาทองอยู่ที่ 2,341 มันยังไม่ทำลายโครงสร้างเทรนขา buy เลยนะจุดครับนั่นหมายความว่าไม้ sell ที่เราคิดว่าเราได้จุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์มาแล้วยังก็ต้องเฝ้านะเพราะถ้าเกิดว่ามันทะลุ 2,436 ได้ โอกาสที่มันจะกลับยอดเดิมมันมีสูงมากนะจุดครับตรงนี้ต้องระวังนะจ๊ะโอเคนะครับโอ้อันนี้คือคนที่มีปัญหาทีนี้มาดูคนที่มีปัญหาครับปัญหาเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบเลย ก็คือปัญหาที่ติด sell แบบลึกไปเลยกับคนที่ติด sell นะแต่ยังมีโอกาสในการเคลียร์ได้นักลงทุนไม่ต้องพิมพ์บอกผมนะครับว่าพี่ติด sell ตรงนั้นติด sell ตรงนี้แต่ผมจะบอกว่าใครก็ตามที่มีไม้ sell ต่ำกว่า 2,388 ลงไปด้านล่างเลยตอนนี้ผมยังมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าราคาทองคำจะสามารถเทได้ลึกขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าสมมตินักลงทุนมีไม้ sell สูงกว่า 2388 อันนี้ยังพอมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นิดหนึ่งเริ่มมีแสงเล็ดลอดเข้ามาใครมีไม้ sell สูงกว่า 2408 ไล่ขึ้นมาจนถึง 2424 คนที่อยู่ในบริเวณโซนแถวนี้อันนี้คือยังมีลุ้นนะครับทุกท่านครับว่าราคาทองคำนั้นน่าถ้าย่อนะจะสามารถลงมาเคลียร์ไม้ให้กับนักทุนได้ในโซนนี้แต่ต้องเป็นราคาที่สูงกว่า 2,408.25 เท่านั้นคนที่ติดไม้ sell ตรงนี้และจะไม่มีโอกาสได้เคลียร์เลยเนี่ยจะมีเงื่อนไขเดียวครับทองคำสามารถขึ้นอย่างแรง 2,450 ก็เอาไม่อยู่ครับทะลุ 2,462 ขึ้นไปเลยถ้าเขาได้เหยียบเหนือบริเวณกล่องสีน้ำเงินด้านบนเมื่อไหร่แล้วก็ คนที่ติด sell ด้านล่างมีปัญหาทุกคนแน่ๆเพราะว่าการยืนเหนือ 2,462 มันไม่ได้เป็นตัวบอกนะครับว่าทองคำจะมีการกลับตัวแถวๆตรงนี้แต่มันจะเป็นการบอกกับเราว่าถ้า H1 ปิดตัวสูงกว่า 2462 ได้ทองคำจะสามารถขึ้นได้ถึงประมาณ 2,480 กลางๆไปจนถึง 2,500 เลยทีเดียวครับทุกท่าน ดังนั้น จุดประกันความเสี่ยงที่จะบอกกับพี่ๆขา sell ว่าคุณตอนนี้เรายังมีเวลาที่จะนั่งหายใจหายคอนะ คือโซนน้ำเงินด้านบนครับ 2450 ถึง 2462 ห้ามเห็นทองคำหลุดจากบริเวณดังกล่าวนี้เป็นอันขาดนะครับผมใช้คำว่าเป็นอันขาดเลยนะไม่งั้นหน้า sell เราเดี๋ยวมีปัญหาแน่ๆคำถามอีกคำถามนึงก็คือว่าแล้วถ้าผมไม่มีของแล้วคุณผมอยากจะ sell เดี๋ยวผม sell ตรงไหนอันนี้ผมไม่ได้พูดส่งๆนะแต่ผมจะบอกกับนักลงทุนว่าไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามแต่ด้านบนเนี่ยตั้งแต่ 2,430 ขึ้นไปมันมีคนกด sell อยู่ตลอดเวลาเลยครับทุกท่าน แต่คนจะไปรอ sell สำคัญโซนแรกเนี่ยก็คือ 2,450 62 ด้านบนตัวนี้ของผมก่อนโซนแรกนะครับหลังจากนั้นจะเป็น 2,485 จนถึง 2,500 ขึ้นไปจะมีคน sell ลงมาอีกชุดหนึ่งครับ นี่ยังไงต้องระวังด้วยนะ แล้ว 2,500 นี่คุณคิดว่าเขาจะมีคนกด sell ไหมจิตวิทยาเนี่ยแนวตรงนี้ 2,450 ไม่ใช่ครับขออภัย 2,500 ถ้วนๆเนี่ยคิดว่าจะมีคนกด sell ไหมผมคิดว่ามีแน่ๆนะครับอย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมลองเอาเส้น ใช่เลย 2,500.11 ตรงนี้มีคนตั้งออเดอร์ sell รอเยอะมากนะครับแสดงว่านอกจากจะเป็นแนวจิตวิทยาแล้วจะมีคนรอกด sell ตามเทคนิคเยอะพอสมควรเลยล่ะบริเวณด้านบนตรงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากราฟได้ขึ้นไปถึงเดี๋ยวผมจะลองวัดอีกทีหนึ่งว่าผมควรจะกด sell กับนักลงทุนได้ดีหรือเปล่าแต่จริงๆผมว่าน่าจะลองกดนะครับ <laughs> ถ้าขึ้นถึงนะผมคิดว่าจะกดตรงนี้เหมือนกันนะครับเป็นกดแบบว่าเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิตหน่อยไม่ใช่ว่ากดแล้วทะลุไปเลยนะ อันนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะแล้วกันครับแล้ววันนี้มันจะขึ้นถึงเลยไหมคุณ 2,500 ถ้าไม่มีข่าวขึ้นไม่ถึงครับถ้าทองไม่มีข่าวเดี๋ยวการจะเอาชนะบริเวณโซนแนวต้านสีน้ำเงินด้านบนของผมนี่ก็จะเริ่มยากแล้วครับต้องรอลุ้นกันว่าหลังจากเราจบไลฟ์ไปแล้วมันจะมีข่าวใหม่มาแทรกไหมถ้าไม่มีก็คงจะวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้ไปก่อนสักระยะหนึ่งครับเนื่องจากว่าตัวเลขเศรษฐกิจนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่สำคัญครับนักลงทุนในวันนี้นี่คือการสรุปนะครับแนวโน้มการเทรดทองคำทั้งหมดครับทุกท่านขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรด โดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า 6,000 US ดอลลาร์แล้วแจกให้กับนักลงทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับ โดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคม เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมถึง 25 พฤษภาคมนี้ รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจ และมีความสามารถมากเพียงพอ อย่าลืมนะครับ เข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ